ประเทศไทยกำลังเตรียมประกาศยุทธศาสตร์ใหม่ ในการรับมือกับความร้อนของโลกบนเวทีโลก ซึ่งจะเป็นการประกาศในการประชุมสมัชชาภาวะโลกร้อนแห่งสหประชาชาติครั้งที่ 30 COP30 ที่ประเทศบราซิล และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันจะกลายเป็นเรื่องสุดแสบ ในการประชุมครั้งนี้ประเทศไทยจะนำเสนอยุทธศาสตร์ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกฉบับใหม่ NDC 3.0 โดยมีเป้าหมายที่มุ่งมั่นและกระตือรือร้นคือการเร่งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero ให้เร็วขึ้น 15 ปีจากเป้าหมายเดิมที่กำหนดไว้ในปี 2065 มาเป็นปี 2050 นี่เป็นการประกาศที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศ ในการรับมือกับความร้อนของโลก แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการที่จะทำให้เป้าหมายนี้เป็นจริง ไทยได้ตั้งเป้าหมายในปี 2035 ว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง 109.2 ล้านตันจากปีฐาน 2019 โดยมุ่งเน้นภาคพลังงานคมนาคมอุตสาหกรรมเกษตร และการจัดการของเสีย ซึ่งเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบค่าการปล่อยจริงสัมบูรณ์ Absolute Emission Reduction ซึ่งเป็นเป้าหมายที่มีความท้าทายสูง ในการดำเนินการนี้ไทยได้วางแผนลงทุน Financial Investment Plan ปี 2035 ซึ่งต้องการเงินลงทุนประมาณ 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อลดคาร์บอน 32.8 ล้านตัน หรือ 30% ของเป้าหมาย แต่ที่น่าสนใจมากที่สุดคือการร่วมมือระหว่างประเทศ ไทยได้ทำสัญญาความร่วมมือกับหลายประเทศ เช่น สวิตเซอร์แลนด์ ญี่ปุ่น และล่าสุดก็คือกับสิงคโปร์ ซึ่งความร่วมมือระหว่างไทย และสิงคโปร์จะมีการประกาศเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการใน COP30 ซึ่งเป็นการร่วมมือในโครงการป่าชายเลนและการจัดการขยะอาหาร และนี่คือสิ่งที่มีผลกระทบอย่างยิ่งในการรับมือกับความร้อนของโลก ไทยได้เป็นประเทศแรกของโลกที่มีการถ่ายโอนคาร์บอนเครดิตจริงภายใต้ข้อตกลงปารีส ซึ่งมีโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างมากคือโครงการรถเมล์ไฟฟ้า EV ของไทยสมายบัส ไทยสมายบัส ที่ให้บริการในกรุงเทพ แต่ที่น่าสนใจคือจะมีการร่วมมือระหว่างประเทศอื่นๆ อีกเท่าไหร่ การร่วมมือระหว่างประเทศเป็นสิ่งสำคัญในการรับมือกับความร้อนของโลก ดังนั้นการประชุม COP30 จึงเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างประเทศต่างๆ อย่างไรก็ตามการประชุมนี้อาจจะเป็นการประชุมที่มีการแสดงออกความคิดเห็นที่แตกต่างกันและอาจมีการโต้แย้งกันในบางประเด็น คุณคิดว่าการร่วมมือระหว่างประเทศในการรับมือกับความร้อนของโลกจะไปในทิศทางใด คุณเห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาความร้อนของโลกไหม